อุ้ยมีครับนี่นี่นี่ดินกระพือเลยครับ <laughs> เจ๋วกระบอกแรกก็โดนเลยนะครับ สุดยอด นี่ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ผมก็จะออกไปหาดักปลาไหลนะครับ นี่ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นปลาตะกับย่างนะครับ ผมจะย่างให้ออกลักษณะแบบนี้เลย ตัวสักประมาณ สามนิ้วนะครับ ผมก็จะตัดเป็นสามท่อน ผมจะไม่ใช้ทั้งตัวนะครับ แต่ใช้ทั้งตัวแล้วเดี๋ยวเวลาปลาไหลกินแล้วมันจะ จุกตาย โอเค ชิ้นประมาณนี้นะครับ ใส่ไปทางแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ผ้าห่อ ครับผม ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคอยลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าตอนที่ผมไปกู้ดีกว่าว่าจะหมานขนาดไหน แล้วไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
ว่าไงครับ
พวงปลา
พ่อเอาปลาหนูไปเหรอ <laughs>
สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม มาครับ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่าบางรันเรา มา เดี๋ยวมาดูกระบอกแรกเลยนะครับ ลอยเต่งๆอุ้ยมีครับนี่นี่นี่ดินกระพือเลยครับ <laughs> เจ๋วกระบอกแรกก็โดนเลยนะครับ สุดยอด ครับ มาดูกระบอกนี้ เสียง แต่ดินเลอะมากเลย เฮ้ยมีหรือเปล่า อุ้ยมีครับมี นี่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 แลบๆอยู่นี่ ใช้ได้ครับ มา เดี๋ยวมาดูกระบอกที่สามกันนะครับมีหรือเปล่า นี่สุกอยู่นี่ กระบอกที่สาม ดูลักษณะนะครับ รูตะแคงตะแคง น่ามีรุ่น มาดูกัน นั่นเสียง โอ้โหอันนี้ อันนี้แน่นๆเลยนะครับ โอ้โหแจ๋วเลยนี่ นี่นี่นี่ สามกระบอกรวดเลยนะครับมีตัวทั้งหมดเลย <laughs> แจ๋วแล้ว นะครับมาดูกระบอกที่สี่ มีอะไรหรือเปล่า ก็เหยื่อที่ผมใช้เมื่อวานนะครับเป็นปลาตะกับ นี่นี่นี่ เสียงเงียบๆ โอ้แผ่วครับ อันนี้ไม่มีตัว นี่เดี๋ยวดูเหยื่อผมนะครับ นี่ โอ้เหยื่อแหลกเลย แต่ไม่มีตัวงง มาครับดูกระบอกนี้กันต่อ ก็ถือว่าหมานแล้วนะครับเช้านี้ไม่ขาดทุนแล้ว อุ้ยเสียง เสียง โอ้โหอันนี้เน้นๆเลยนะครับนี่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  โอ้โหสุดยอด แจ๋วเลยนะครับ มาครับมาดูกระบอกนี้กันต่อ โอ้โหอย่างหมานเลยนะครับวันนี้ อู้มีครับ มีมีมี <laughs> มันแลนนิ่งๆ ไม่ใช่ตายอีกนะครับ ดูกระบอกนี้กันเลย โอ้โหนี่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  นี่เห็นไหมครับเห็นตัวไหม นี่ เหลืองอ๋อยเลยครับ <laughs> ไปครับ บอกนี้มีหรือเปล่า เสียง มีหรือไม่มี ไม่มีครับกระบอกนี้ นะครับมาดูกระบอกนี้กัน หมายนี้อยู่ข้างทางเลยนะครับ <laughs> ข้างทางถนนดำ อุ้ยเหมือนจะมีครับ อุ้ยมีจริงๆครับนี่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  ว้าวหมานเลยนะครับหมายข้างทาง มาครับ ดูกระบอกนี้กัน เข้ามาหลายกระบอกแล้วนะครับ เหลือสองกระบอกสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานหรือเปล่า อุ้ยมีครับ มีอยู่ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวดูกระบอกสุดท้ายกันเลย ท้ายแล้ว อุ้ย ทำไมเหมือนแน่นๆไม่ใช่มีแล้วตายนะ โอ้โหหนักตื้อเลย ตายครับดูน้ำยืดเลย โอ้โห ไปครับเดี๋ยวไปเทดูกัน สุดยอดเลยนะครับวันนี้ ก็ที่ผมเอาไปทั้งหมดนะครับสิบห้ามีเข้ามาสิบสามมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้เท่าไหร่ อ้วนขาดป่ะดูก่อน ดูกระบอกนี้ก่อนเลย นี่โอ้ย
แข็งเลย
<laughs> แข็งโดเลยครับ ตัวแรก โอ้โหหางสวย อันนี้หางสวยครับ อืมดูเว้ย โอ้เหยื่อยังอยู่เลยดู วันนี้ผมใช้เป็นปลาตะกับนะครับวันนี้ ไม่ไม่มี ตัวนี้สองตัวนะครับ โอ้ นี่หางโผล่ <laughs> นี่ครับ ตัวสวยเลยนะครับสองตัว วันนี้นะครับเข่าดีเป็นพิเศษเข่าเกือบทุกกระบอกนะครับ นี่อันนี้เทมาต้อง สี่กระบอกแล้วนะครับแต่กระบอกละตัวสองตัว มา ดูกระบอกนี้นะครับ น้ำหนักดีหน่อย นี่อ่ะ หนึ่ง โอ้ยกี่ตัวไปอ่ะ
อุ้ย
<laughs> อู้ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่โผล่ อุ้ย โอ้โหตัวนี้ตัวตีดเดียว อื้อหือดูครับ กี่ตัวนี่หนึ่งตัว ไม่มี โอ้โหไปละ โอ้ยนี่อย่างนักตื้อเลยนะครับ โอ้ยหลายตัวเลยนี่ นี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับผมผลงานนะครับ เช้านี้ บังลันกับปลาตะกับย่างนะครับ ก็ยังมันหมานพอๆกับปลานิลเลยนะครับ ครับผมก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ครับแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ หมานๆหวานเจี๊ยบครับ